สบายดี สวัสดีเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมุกดาวัน Channel คือเก่าเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวมุกดาวันก็สิพาพี่พาน้องมากินข้าวน้ำยามแลงนำกันเนาะจ้ะเนาะ กะมื้อนี้บ่าวถาเพิ่นก็ได้เฮ็ดเมนูต้มไก่สู่สาวมุกดาวันกินเนาะจ้ะเนาะ ก็มาพร้อมด้วยข้าวเหนียวเฮานั่นเองเนาะทุกคนเนาะ
สวัสดี
โดยเนาะ มื้อนี้เฮาก็สองคนก็สิมากินข้าวแลงนำกันเนาะจ้ะเนาะ บ่าวถาวรแกงไก่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สิเป็นจั่งใดก็มากินนำเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ มาเริ่มกันเลยเนาะทุกคนเนาะ นี่เลยทุกคน
เป็นจั่งใดสาวมุกดาวัน แซ่บอยู่บ่
แซ่บหลายเนาะทุกคน
ตับมันสาวมุกดาวันเจ้ากินอยู่บ่
กินแล้วเนาะ ของแซ่บแล้วเนาะทุกคน
ถ้าเจ้าบ่กิน ข้อยกินผู้เดียวเด้
เยอะ บ่ได้เด้
มา มา มาปันกัน
บ่าวถาวรก็สิมาเนี่ยทุกคน นั่นๆ เฮ็ดอีหยังอะ
ให้หลายกว่า
ขอบใจเด้อ แซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีน้ำใจเด้นี่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บเนาะจ้ะเนาะ สูตรต้มไก่ใส่สมุนไพรของบ่าวถาวรเนาะจ้ะเนาะ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
แซ่บเนาะทุกคน เพราะว่าบ่าวถาวรค่ะ ลาวจะเฮ็ดกินแซ่บเนาะทุกคน แต่ก็บ่ค่อยเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตเอามือจับเด้อจ้ะเด้อ กับมื้อนี้ก็ ฝนตกเบิดมื้อเนาะทุกคนเนาะ ก็ ถ้าว่ามีเสียงฝนรบกวน ในคลิปก็ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อตอนนี้ก็ฝนตกอยู่เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องกินข้าวแลงกับหยังเด้จ้ามื้อนี้จ้ะ เดือน11หัวลมต้องเดือน12หัวลมตาวเลยเนาะทุกคนเนาะกะบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะทุกคนเนาะกะ อากาศยามหนาวเขาก็เริ่มเข้ามาแล้วเนาะทุกคนเนาะก็ให้ทุกคนก็ รักษาสุขภาพตัวเองเด้อทุกคนเด้อ
อ้าวสามมุกวันเจ้าคือสร้างเว้าแท้นั่นนี่ก็เว้าเป็นเนาะ
อ้าวเนาะแนวใดมันดีก็เว้าไปเบิดนั่นล่ะ ว่าถาวรเจ้าคือสิแซ่บแหละเนาะตั้งแต่เขาพาเขาแล้วก็
แซ่บข่อยนะ
บ่ค่อยเห็นเว้าหยังเลยแหม
เรื่องเฮ็ดน่ะ ข่อยถอยบ่สู้เรื่องกินน่ะข่อยสู้บ่ถอย
วุ้ย ฟังเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่าวถาวร นี่เลยเนาะทุกคน ไก่กับไก่บ้านเขาเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ฝนตกสินะเจ้าเกียร์เขาละไป
ฝนตกน้ำเขาอยู่เดี๋ยวนี้
<laughs> เป็นอันเดียวกันนะข่อยก็ ฝนตกน้ำเขาคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าย่องข่อยอยู่บ่สามมุกตะวัน
น้องยังไง
ข่อยแกงไก่มากินบ่เห็นเจ้าย่องข่อยเลย
<laughs> พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเนาะ แซ่บเนาะ
เอ
บ่าวถาวรกะ
อ
แกงไก่แซ่บเนาะทุกคนเนาะ
แต่เจ้าย่องจังซี่เจ้าหน้าเจ้ามา ข่อยฆ่าตัวใหญ่ให้กินกว่านี้
แม่นแล้วบ่ แซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะได้โชคดีเนาะจ้ะ บ่าวถาวรเพิ่นกะแกงไก่สู่สาวมุกดาวันกินเนาะจ้ะเนาะ อันนี้กะสิเป็นสมุนไพรบ้านๆของเฮาเนาะจ้ะเนาะ กะคือบ่าวถาวรเลาใส่ต้นหยังบ่าวถาวร เจ้าเอิ้นว่าต้นหยัง
อยู่บ้านเฮาฮ้องต้นแป้งนัว
ต้นแป้งนัว โดย ต้นแป้งนัว แล้วอยู่พี้เพิ่นเอิ้นว่าต้นหยัง
อยู่พุ้นฝั่งนั้นจักเอิ้นต้นอีหยัง ถ้าไผฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้
แม่นต้นชูรสบ่เนาะทุกคนเนาะ บ้านเฮาเอิ้นต้นแป้งนัว กะอยู่พี้ก็ต้องเอิ้นเป็นต้นชูรสเนาะจ้ะเนาะทุกคน
เอิ้นคือกันหรือบ่
ฝนก็ตกเนาะจ้ะเนาะทุกคน กะเนื่องจากว่าพายุเข้าอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ กะให้ทุกคนกะเตรียมพร้อมรับมือเนาะทุกคนเนาะ เนื่องจากว่าฝนกะตกช่วงยามเกี่ยวข้าวซี้ กะพ่อแม่พี่น้องเฮากะจะลำบากแหน่เนาะทุกคนเนาะ กะจักสิอยากเกี่ยวข้าวแหน่ ฝนกะตกใส่แหน่เนาะทุกคนเนาะ กะเฮ็ดให้ลำบากหลายเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เนาะ เป็นช่วงเกี่ยวข้าว
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บหลาย
ถ้าแซ่บเทื่อหน้าเจ้าจับไก่มาให้ข่อยอีกเด้อโตหนึ่ง
เนาะทุกคน ตอนนี้สาวมุกดาวันกะเนาะ บัดนี้เฮาสองคนกะสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าเด้อ เอาไว้โอกาสหน้า ว่าคลิปหน้าสาวมุกดาวันสิมาเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ กะฝากพี่ฝากน้องเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวมุกดาวันแหน่เด้อจ้า เพื่อเฮ็ดคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวมุกดาวันแหน่เด้อจ้า สาวมุกดาวันกะขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อจ้าเด้อ